ต้มบ่โดนแล้วมันสิบ่จืด ย่านมันขมหั้นนะ เลยต้มโดนๆหน่อยนึง บวบพี่น้องต้องใส่ตำหลังเนาะ มันเปื่อยแฮง ถ้าใส่พร้อม โดยกราบสบายดี สบายดี สวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องเบิดสุผู้สุคนเด้อ โดยมาพบพ้อกับน้องราตรีพี่น้อง พบพ้อตอนนี้ก็เป็นบรรยากาศยามแลงๆแล้วพี่น้องเนาะ โดยเปิดคลิปมาพี่น้อง น้องราตรีก็สิมาปอกหน่อไม้เนาะพี่น้อง หน่อใหญ่ๆ เป็นหน่อไม้ไผบ้านเนาะ แต่ว่าหน่อไม้ไผบ้านมันอยากอันแบบเพิ่นขุดเอาหั้นนะพี่น้อง ขุดเอาในพื้นดินนี่ มันเลยแบบเป็นหน่อขาวๆแบบนี้เลย แบบมันบ่ขมเนาะ เฮาต้มก็จืดไวหั้นนะพี่น้อง นี่หลายเติบเนาะ พอแกงพี่น้อง ก็ทำสิแกง มีแต่หน่ออันแบบพอดีแกงหั้นนะ เป็นแบบขุดเอาอยู่พื้นดิน สิมาปอกหน่อไม้เนาะพี่น้อง ก็บ่ฮู้ว่าสิเฮ็ดเมนูหยัง <laughs> แบบอิหยังก็กินแบบแต่ละมื้อเนาะพี่น้อง แนวอยู่แนวกินก็กินซ้ำๆกันไป ปกติก็ปลาอิหยังนี่ก็กินแทบแบบทุกมื้อหั้นนะ แบบอาหารในป่าเฮานี่ก็ ช่วงนี้ก็คือฮู้หั้นแหละพี่น้อง เพราะว่ามันยังบ่ทันมีเนาะ ประเภทแบบอันหน่อไม้ไร่อิหยังนี่ มีแต่หน่อไม้แบบนี้แหละสิออกก่อน หน่อไม้ไร่นี่ก็ฝนตกดุๆพู้นแหละจึงสิได้กิน วานนี้ก็ไปขุดจิหล่อก็ได้ 30 ปลายโตพี่น้อง ไปตอนแลงแหน่ <laughs> มีคนขุดก่อนแหน่เนาะ ได้บ่หลาย ปกตินะสิได้หลาย น้องราตรีนะไปขุดแบบพอได้พี่น้อง เคยขุดเนาะ จิหล่อนี่ขุดพอได้เด้ มาปอกหน่อไม้สิต้มไว้เนาะ ต้มไว้แกงตอนค่ำๆพู้นแหละพี่น้อง มีดก็ขาวๆเนาะ ไก่พี่น้องเพิ่นมาเฮ็ดกิน วานนี้ก็อ่อมกระดูกใส่มีหวายเนาะพี่น้อง ตั้งแต่ยายเพิ่นเมือบ้านพู้นเลย ตั้งแต่แม่เฒ่าเมือบ้านเนาะ อ่อมกินก็ยังๆอยู่ แบบอ่อมหลายๆหน่อยหนึ่งแหน่ แบบบ่ได้ค่อยกินดอกพี่น้อง บ่ฮู้ว่าสิกินหยัง ก็เลยว่าสิมาเฮ็ดกินแกงหน่อไม้มื้อนี้ ใส่ผักคะเนาะ มันจั่งหอม ว่าเด็ดผักคะมาแล้ว เฮ็ดอยู่เฮ็ดกินถ้าอ้ายเก่งเพิ่นพี่น้องมาแต่เวียก ก็บ่ได้ค่อยได้กินแบบหลายอิหยังดอก กินน้อยเดียวเนาะข้าวก็ได้ แต่ว่าเฮ็ดกินไว้ บัดมาก็กินบางทีฝนตกอีหยังหั้นนะ ฝนมักตกตอนแลงๆเนาะ อ่อนๆพี่น้องหน่อไม้ เอามือบ่ได้เนาะ ตัวนี้ใหญ่กว่าหมู่เลยเนาะ ฮะ เหี้ย <laughs> ดอกนึงว่าได้มานานเนาะพี่น้อง แนมไปประเทศเป๊ปซี่เนาะหัวเลย <laughs> อีหยังหัวก็ได้บัดนี้ โอ้ ตัวนี้ผัดจากเคี้ยวๆหน่อยหนึ่งพี่น้องคือสินานจืดเนาะ เด้ หน่อไม้ไผ่บ้านอ่อน ใครแต่ว่าฝนเศร้าแหละพี่น้องเอ้ย กี้นี่ตกจนฮอดตอนนั้นจนค่ำจังเศร้าเนาะ ไปไสก็พอดียากออกตากฝนแล้วก็ปวดหัว มันถึกน้ำฝนหั้นนะ ฝนตกใหม่เนาะ บางอันมันก็กระด้างเนาะ มันแข็งโพดบ่เอาดอก มันเป็นนำบางอันมันก็แข็งแข็งเลยพี่น้อง ปอกเอาแต่ตัวมันพอดีแกงอ่อนหั้นนะ มันก็หลายอันอยู่เนาะ เดี๋ยวสิมาปอกตัวใหญ่นี่ก่อนเลย มันก็สิอยู่พื้นดินเนาะมันจนขาวแบบมันบ่แก่นะหน่อใหญ่ๆ ปาดเอาตัวแก่มันออกหน่อยหนึ่งเนาะ หัวมันแข็งหลายมันก็บ่แซ่บคือกัน ยังหลายเติบ อันเดียวนี่ก็แบบเวลาไปผ่านั้นได้หลายเลยพี่น้อง แต่ว่าตอนเราปอกก็ได้น้อยนึงเนาะ เลือกเอาในตัวมันแบบอ่อนๆนะ ปอกแล้วก็ได้หลายเติบพี่น้อง เราก็สิไปล้างก่อนเนาะไปล้างก่อนจั่งสิเอามาผ่านหั้นนะ บัดนี้ก็ล้างมาแล้วพี่น้อง เด้ เราสิมาผ่านเนาะ มาผ่านหน่อไม้ก่อน ได้หลายเติบพี่น้อง ต้องถอกน้ำมันออกถ้าเราจักใส่น้ำแล้วมันสิเฮ็ดให้หน่อไม้แข็ง
นี่มัน
เราต้องจักแบบแห้งๆ เฮ็ดเล็บมาตั้งแต่ช่วงงานแต่งพี่น้องยังบ่ทันออกอยู่ เฮ็ดกินยากเนาะเพราะว่าเราบ่ลืม แบบมันยาวหั้นนะเราจับนั่นจับนี่ยาก
มีแต่บ่เงินค่ะ
ต้มโดนๆจั่งอ่อนเนาะใส่เกลือหลายๆ
ไปเก็บเอาได้เด้อตีเด้อไม่ได้เอ็กโดนนะเด้อ
หึ เอ้ย
น้องหมูน่ะไปเก็บเอาอีเด้อไปขายนะ
มื้อหน้าแหละเก็บมาก็หลายเลย <laughs> เก็บมาก็กินบ่ทันเน่าแล้ว โอ้เจ็บ
ใช้แต่ละทีเก็บมากิน
ในถังหั่นเด้ เห็นบ่
พอลุงวง
ไปเอาแล้วมันเน่า
มันก็งามเนาะ
บ่งามมันเป็นแบบดำๆจั่งใดกับบักม่วง
แซ่บ
เวลาผ่านแล้วมันแห้งหลายเนาะ ตัวนี้เพิ่นใหญ่ๆ ให้มันออกเองมันเนาะเล็บกะแต่ว่ามันคือสิบ่ออกเราต้องแกะบ่รู้จั่งใดเจ็บ แต่เวลาเฮ็ดกินแหละมันเฮ็ดกินยาก หน่อใหญ่เนาะว่าเวลาปอกได้หลายๆ แกงหลายแหละบ่แซ่บเนาะต้องแกงน้อยหนึ่งพอดีอันนั้น สองอันนี่ก็มันหลายๆเลยเวลาเราผ่านแล้วนะ หน่อไม้ขาว บางทีก็ต้มน้ำเดียวก็จืดแล้วเพราะว่า มันอยู่พื้นดินเนาะเราขุดขึ้นมา มันจืดไวอยู่ยามนี้ หลายแฮงอีหลีพี่น้อง บางทีแบบเราต้มหลายหลายก็แกงบ่เบิดเนาะ เอาไว้ต่างหากตักออกก็ได้ไม่ได้พี่น้องต้มเบิดแล้วก็แยกออกไว้ นั่นจำแจ่วหยังก็ได้เนาะ เวลาไปหาน่ะยากยากเพื่อสิได้ โอ้ หลายแฮง แบบเครื่องซ้ำเลยเนาะเหนียวขาวๆ อันนี้ล้างแล้วเนาะอัน ผานนี่ยังแล้วเรียบร้อยแล้วก็สิมาใส่หม้อเนาะพี่น้อง <laughs> ของครัวอย่าหกไว้หนึ่งเด้อพี่น้องเนาะเพราะว่ามีแต่เครื่องเดี๋ยวมาเก็บอยู่นี่เลยเนาะเก็บไว้นี่ ไข่กับบ่แห้ง <laughs> ไข่ห้ามบ่อยากแห้งว่ะ ใบยะนางในสวนนี่แหละเนาะ งามงาม ใบเขียวๆเลย เอาไปปั่นก็ได้นะพี่น้องเอาได้น้ำมันเขียวๆปั่นเอา ย่องก็ได้คือกัน ใครแต่ว่ามียานางไก่เนาะบ่อยากไปเก็บไก่ ตามสิเก็บ บ่เขียวเนาะ ต้มไว้แล้วก็ต้มน้ำไม้ไว้แล้วก็มาเก็บยานางนะพี่น้อง มาเบิ่งบานนี้พี่น้องฝดแล้ว ฝดคักอีหลีเนาะ ต้มโดนๆหน่อยหนึ่งต้มโดนๆหน่อยนึง หลายเติบได้นี่ โดยพี่น้องตอนนี้ก็ ต้มหน่อไม้จืดเป็นที่เรียบร้อยเนาะเห็นน้ำออกแล้ว มาใส่น้ำยานางเลย โดนเติบเนาะเพื่อจืดจ้ะ เพราะว่าเขาต้องต้มโดนๆหน่อยหนึ่งปุ๊ น้ำยานางก็ไปเอาปั่นมาเรียบร้อยนะพี่น้อง สิมาตองเนาะบัดนี้ เอาปั่นมันก็อาจจะออกบ่เบิดปานใดมันแต่สิตอง ว่า ใส่หลายเติบเนาะ ชามก็ใหญ่ๆ เพราะว่าเขาสิต้มกระดูกก่อนจังนั่นให้มันเปื่อย แต่บ่สุก นี่อันนี้สิเป็นกระดูกหมูเนาะ ตอนแรกว่าสิแกงบ่ใส่แต่ว่าเลยใส่ซะมันจังนัว หลายเติบได้พี่น้อง แล้วเราก็สิมาใส่อัน ข้าวเบื่อลงไปก่อนเนาะ ต้มกระดูกโดนๆก่อนจังสิใส่ อัน เครื่องปรุง อันนี้สิเป็นข้าวเบื่อเนาะตำเรียบร้อยแล้วพี่น้องบ่ได้ถ่ายตอนตำเนาะหลายขั้นตอนแฮงเพื่อสิแกงแล้ว ตอนนี้ก็ค่ำเติบไว้แล้วพี่น้องเริ่มเบิดแดดอีกเลย 4:30แล้วเนาะ4 โมงปลายๆเลย แบบค่ำไวแฮงช่วงนี้ค่ำไวแล้วก็แจ้งไวพร้อม สิฮอดยามเฮ็ดไร่เฮ็ดนาเลย สีสันเนาะพี่น้องก็แซ่บ มาใส่ใหม่ก่อนให้มันผดไว ถ่านนะก่อนหน่อยมันเลยนานผดหน่อยนึง ตอนนี้เราก็สิมาปรุงก่อน แป้งนัวนี่ก็ใส่หลายก็แซ่บหลาย <laughs> ใส่หน่อยก็จางเนาะ แกงหน่อไม้ค่ะต้อง มาเลยตัว ไฟหลายแห้งเลย นี่ตอนนี้ก็ ยังบ่ทันใส่ปลาแดกพี่น้องเนาะบ่เผ็ดปานใดเนาะใส่กระดูกหมูหน่อยนึง กับปลาแดกหน่อยหนึ่งก่อน เพราะว่าต้องใส่น้ำตาลเนาะมันจะมีความนัว ใส่หลายกับหวานเด้อพี่น้อง หลายโพดจ้ะ แล้วก็สิมาใส่ปลาแดกปลาแดกตวงๆเนาะ <laughs> หอมแห้งดีพี่น้องไข่มาเลยจ้ะ ปลาแดกก็แบบ ซื้อแน่เนาะปลาแดกอันที่ว่าอยู่ในเฮือนแต่เก่าก็เบิดเลย ซื้อมาใหม่ เฮาบ่ได้ต้องปลาแดกเด้อพี่น้องเพราะว่าอัน ปลาแดกอันอยู่ในเมืองเนาะมันสิเป็นแบบมันบ่มีห้ำหั้นนะเขาแก่บอกเพิ่นใส่เพิ่นสิว่าจั่งใด ถ้าปลาแดกอยู่ทางบ้านนอกเลยเพิ่นสิใส่เขา นั่น แกงหน่อไม้พี่น้อง บ่ฮู้ว่าสิกินหยังแต่ละมื้อก็ กินแต่อาหารเดิมๆหั้นแหละเนาะบางทีก็แจ่วปลาทูมื้อนั้นก็แจ่วเห็ดเนาะแจ่วเห็ดเฟืองบ่ค่อยเอิ้นทางฝั่งลาวเรานะ เห็ดเฟืองเห็ดฟางนี่แหละ กินเบิดแล้วอีหยังก็ <laughs> แกงหน่อไม้มากลับมาแกงหน่อไม้คือเก่าบัดนี้ อันนี้ถ้าใส่ตอนสุดท้ายเนาะ เพราะว่าเราเอาลงตอนสุดท้ายแล้วมันสิหอม อัดไว้ก่อน ปะไว้ให้พดก่อนเนาะ ตัดภาพมาบาดนี้พี่น้องฟ้าฟดคักอะไรบาดนี้ โอ้ พดพดเป็นพดเลยเนาะ ครึ่งหม้อพอได้พี่น้องหลายเนาะ คิดว่าสิบ่หลาย แซ่บๆพี่น้องใส่มะเผ็ดใส่มะเผ็ดรอหน่อยหนึ่งเนาะโอ้โห บ่ค่อยเผ็ดปานใด เดี๋ยวเราจะใส่ผักลง เดี๋ยวสิมาใส่ผักลงเลยเนาะ ยอดอันมักอึแล้วก็มักบวบพี่น้องต้องใส่ตำหลังเนาะมันเปื่อยแห้งถ้าใส่พร้อมกัน เสียงผด ใส่ผักลงไปเนาะ ก็ สุดท้ายจังสิใส่ ผักคะ โคตรผักเนาะ มันเปื่อยโพดกับบ่แซ่บปานใดเนาะพี่น้องผักก็ได้ ตัวนี้เพราะว่าลืมผ่า <laughs> ตอนใหญ่ๆพี่น้อง แกงหน่อไม้ยามแลงเนาะพอดีค่ำ ส่วนหลายก็ทางไอ้เก่งเพิ่นก็เลิกเวียกมาแล้วพี่น้องเพราะว่าเพิ่นเลิกเวียกประมาณ5 โมงปลายๆเนาะถ้าว่าเพิ่นบ่ได้โอ ช่วงนี้บ่ค่อยมีโอเลยพี่น้องอาจจะ บ่ค่อยมีเวียกเนาะ ถ้าโอก็ประมาณ8-9 โมงพุ่นแหล้วเผื่อมาฮอดก็8 โมงครึ่งเนาะ เฮ็ดกินถ่าพี่น้อง <laughs> บ่ฮู้แนวสิเฮ็ดกินเนาะก็เลยแกงหน่อไม้แหละว่า แบบทุกมื้อก็กินแบบปลาอหย่างหั้นนะกินทุกมื้อเลยกินหลายก็เบื่อพี่น้อง อาหารเดิมๆเนาะอาหาร แกงหน่อไม้นี่แหละกินทุกมื้ออยู่ แกงหน่อไม้ทาอ้ายและพี่น้องไอ้บัดนี้ <laughs> ปานเพลงแล้วเนาะ แกงยามแลง ปกติก็สิแกงตอนเที่ยงเนาะแต่ว่าแกงตอนแลงอันนี้ สิทาใส่ฟักอันนี้ลงไปอยู่พี่น้อง หอมๆเนาะใส่เบิดเลย เฮ็ดกินนะพี่น้องพอเป็นแต่บ่ฮู้ว่าสิแซ่บแบบถูกปากทุกคนหรือบ่หั้นนะ เฮ็ดกินเองมาแต่น้อยเนาะเฮาก็เลยแบบพอเฮ็ดได้ แต่ว่าไปอยู่นำแบบหลายคนก็บ่ฮู้ว่าสิเป็นจั่งใด เคยเฮ็ดกินเองอยู่ แต่ว่าเฮาก็พอเฮ็ดได้เนาะ เฮ็ดเป็นทุกอย่าง แต่บ่ฮู้ว่าสิแซ่บหรือบ่ สิมาซิมเบิ่งก่อน อยากอันนั้นปลาแดกหน่อยหนึง ใส่ปลาแดกหลาย ก็คือสิโอเคเลยแหละ ใส่ปลาแดกหลายโพดเนาะ ปุ๊บๆปลาแดกได้พี่น้องแกงหน่อไม้ก็ได้ ซิมอีกก่อนบาดหนึ่งซิมหลายโพดอิ่มซ้ำ <laughs> โอเคเลยแหละ ใส่ผักอันนี้ลงไปเลยบัดนี้ บ่ได้ตัดเนาะ ใส่แบบยาวๆเลย ฝนตกแล้วก็มันมีเนาะผักคะอันนี้ปกตินะถ้าฝนบ่ตกมันก็ บ่ออก ต้มโดนเติบพี่น้องให้เผื่อแล้วพอดีคำเนาะ เพราะว่าข้าวต้มมันบ่โดนมันนานจืดเด้มันขม พอดีหนึ่งข้าวไว้แล้วก็แล้วพี่น้องยามค่ำมาแล้วย่านฝนตกบางทีก็ฝนมันก็อาจจะพะมาใส่หมองเฮาหนึ่ง ก็หนึ่งแต่เว้นหน่อยหนึงเนาะ ผักคะกับใส่ด้นไม้กับคมนะ บางบ้านเพิ่นก็มักแกงใส่อัน ผักนางตู่นะพี่น้องแกงหน่อไม้เนาะเห็นเพิ่นใส่ แต่ว่าทางลาวเฮานี่ส่วนน้อยเนาะสิมี แบบบ่ค่อยมีปานใด ใส่ผักคะแล้วแล้วมันสิออกไปคนละกลิ่นเวลาเฮาซีมกะ พอดีแล้วเนาะ ปรุงเลยก่อน แล้วพี่น้องบาดนี้ ว่า สิปรุงเลยบาดนี้ ปรุงไว้จุดต่ำก่อนเนาะมันร้อน อันนี้ก็บ่มีหยังหลายพี่น้องไอ้สิมาแกงหน่อไม้เนาะแกงหน่อไม้แล้วแล้วบัดนี้แกงหน่อไม้อยู่เฮือน <laughs> บ่ได้ไปไสเนาะช่วงนี้เฮ็ดกินนี่ยังอยู่เฮือนนั่นแหละพี่น้องสินึ่งข้าวเลยแล้วบัดนี้ก็ นึ่งข้าวแลงเนาะ ตอนเช้านี่ก็อุ่นข้าวเย็นก็เลยได้นึ่งตอนแลงหั้นนะ เฮ็ดกินท่าทางไอ้เก่งเพิ่นมาแต่เวียกพี่น้องเนาะก็ จะหน่อยเพิ่นก็มาแต่การแหละพี่น้องเนาะเพิ่นสิเลิกการแล้วแหละก็เลยมาเฮ็ดกินท่าพี่น้องแกงหน่อไม้มื้อนี้ บ่ได้หยังหลายเนาะ โดยเอาพี่น้องคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนเด้อพี่น้องถ้าพบพ้อคลิปหน้าเนาะโดยก็ฝากพ่อแม่พี่น้องกดไลค์กดแชร์ให้น้องราตรีในเด้อเนาะโดยเอาคลิปนี้ขอลาไปก่อนเด้อพี่น้องขอกล่าวคำว่าสบายดี